เอาเพลงอะไรไหมคะ อยากฟังเพลงอะไรไหม เหม่งน้อย น่าจะไม่น้อยนะทุกคน เขาบอกว่าการวัดหน้าเราต้องวัดแบบอย่างนี้ปะให้เท่ากัน ดูซิว่าจะเท่าไหม เสียงต่ำจังเลย ดูซิว่าจะเท่าไหม <laughs> ดูซิว่าจะเท่าไหม โอเค ไม่ อันนี้จับคาง นี่จับคางแล้วทุกคน ตรงนี้นะ เหลือนิดนึง แล้วก็ จากจมูกไปถึง อ้าว มองไม่เห็นอะ <laughs> อ้าว พอทำยังมองไม่เห็นทำไงอะ เอาอย่างนี้ อ้าว <laughs> อ๋อ อ่ะ ขยับได้ เอ้ย แต่เมื่อกี้งงจริง เอามองไงอะ เอาขยับ ขยับ เอ้ย แต่มันก็ไม่ตรงดิทุกคน <laughs> มันก็ไม่ตรงดิ ต้องเอาตรงๆอ่ะ อ๋อ เราใช้นิ้วจิ้มเอาเนาะ มองไม่เห็น นี่ไง ก็โอเคนะ ตรงนี้ก็สี่นิ้ว แต่อันเนี้ยน่าจะห้านิ้วเนี่ย เนี่ยห้านิ้ว อันเนี้ยสี่นิ้ว ใช่ไหมนี้คิ้ว หนูมองไม่เห็น <laughs> เป็นแล้วมองไม่เห็น โอเค เอ่อ เอ้ย อันนี้ก็สี่นิ้วนะ อ่ะ สิวขึ้นนะคะ พรุ่งนี้ มันเหลือนิดนึงแล้วทุกคนเห็นปะ แต่ว่ามันไม่ถึงกับหนึ่งนิ้วอะ นิ้วก้อย อ่า นิ้วก้อย <laughs> สี่นิ้ว แล้วก็นิ้วก้อยหนึ่งอันนะฮะ หัว ใครบอกดิฉันหัวล้านคะ ฉันแค่หัวเหม่งเฉยๆ เฮ้ยแต่ เฮ้ยแต่ ใช่ดิฉันแค่หัวแสนค่ะ เกือบล้าน <laughs> ยังไม่ถึงล้านยังแสน ยังแค่แสนอยู่ โอ้ยแต่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยไม่น่าพูดเลยอะ โอ้ย ปาดข้างขยี้ใจ ฮึม นี่ ขาเป๋เหรอจะสู้ปัดเป๋ อ้าวไม่เป๋ สวยหล่อเหรอจะเท่าปัดเป๋ โอ้โห ไม่รอด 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 ไม่รอดจริง <laughs> ไม่รอด ไม่รอ ด
อยากไปตรงไหนก็ไปด้วยกันไหมกระเป๋ากุญแจลืมไว้เดี๋ยวจะเอาไปส่ง ฉันขอแค่นี้แหละ แค่มีเธอก็พอแล้ว